สละเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ในสละมีสารฟีโนลิก และสารฟลาโวนอยด์ อันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงประสิทธิภาพ ช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคมะเร็งชนิดต่างๆ โรคหัวใจขาดเลือด การถูกทำลายของเซลล์จากสารอนุมูลอิสระ รวมทั้งชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอีกด้วยค่ะ สละยังช่วยบำรุงสายตา เพราะสารเบต้าแคโรทีนที่อยู่ในสละ เป็นสารที่ช่วยบำรุงสายตา ว่ากันว่าระดับสารเบต้าแคโรทีนในสละนั้น สามารถทดแทนการรับประทานแครอทได้เลยค่ะ นอกจากนี้ วิตามินเอในสละก็ยังช่วยรักษาอาการตาบอดกลางคืนด้วยค่ะ เพิ่มความคมชัดในการมองเห็นสำหรับผู้ที่มีอาการสายตาสั้น แต่ก็ใช่ว่ารับประทานบ่อยๆ แล้วจะทำให้คนสายตาสั้นไม่ต้องใส่แว่นนะคะ เพราะการรับประทานสละก็ไม่ได้ทำให้หายขาดจากการสายตาสั้น เพียงแต่ช่วยเพิ่มการมองเห็นที่ดีขึ้นเท่านั้นค่ะ สละยังช่วยรักษาอาการท้องเสีย เราอาจจะได้ยินมามากว่าเวลาท้องเสียเราไม่ควรรับประทานอะไรนอกจากอาหารอ่อนๆ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าการรับประทานสละสามารถช่วยบรรเทาอาการได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งยาแก้ท้องเสียแต่อย่างใดค่ะ ถือว่าเป็นผลไม้ที่พิเศษอย่างหนึ่งเลยค่ะ สละได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ช่วยบำรุงสมอง เนื่องจากในสละนั้นมีโพแทสเซียมและสารเพคตินสูง ช่วยบำรุงสมองในส่วนของความจำ ให้สมองใสปิ๊งนึกอะไรก็ออก ใครที่ชอบมีปัญหาเรื่องความจำ ก็สามารถรับประทานสละเข้าไปเสริมกับอาหารอื่นๆได้ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ สละช่วยลดอาการกรดไหลย้อนแสบร้อนกลางอกได้ด้วยค่ะ ใครที่มีอาการกรดไหลย้อนหรืออาการแสบร้อนกลางอก สละสามารถช่วยคุณได้ค่ะ แค่เพียงรับประทานสละกับน้ำผึ้ง ก็จะช่วยให้อาการแสบร้อนดีขึ้นได้ค่ะ อย่างไรก็ตามการรับประทานสละในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลให้เกิดอาการท้องอืดท้องผูกหรือผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารได้ค่ะ ดังนั้นจึงควรรับประทานสละในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ